Action.
สวัสดีเพื่อนๆ ที่ไม่ได้มา วันนี้ผมกับเอกมอส ได้มาโผล่ที่ลำปางในเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสิบห้า ผมกับเฮียติ่งกำลังจะไปซื้อเครื่องถวายสังฆทาน
กับข้าวกับข้าว
กับข้าวไว้กับข้าว ไปตามไปดูกัน ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราจะไปซื้อกับข้าวแล้วก็จะทำกับข้าวกินกันเช้า
รายการสดเลยนะ
กับข้าวไม่กับข้าว
นี่อะไรวะเนี่ย
ถ่ายบรรยากาศรอบๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปตัดต่อเอา
เฮ้ยมะพร้าวอ่อนเลยนี่อะไรวะ
มะพร้าวให้เก่งเลยเร่งหน่อย
นี่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่นี่แอปเปิ้ล
เหรอ
มันเป็นแอปเปิ้ลลูกเล็ก
พระไม่เคยกินนะนะ นี่ไปด้วย
ถ่ายไปที่มะพร้าว นี่คือมะพร้าวเป็นตัวที่เร่ง ให้ยักษ์เดี๋ยวให้ยักษ์ เร่งเชื้อ
เฮียรู้ได้ไงว่าพระชอบกิน แอปเปิ้ล
เขาไม่เคยกินหรอกมั้งลูกเล็กอ่ะ
ใช่เหรอ
เราชุดนี้ก็พอนะให้อันนี้ให้เป็นพอเป็นพิธีนะ
ครับ
ไป
เราใช้ได้
เอ้ยเราต้องเลือกด้วยดิเราต้องเราต้องเป็นคนเลือกด้วยทำบุญอ่ะ
เฮ้ยว่าชุดยาดิ
ชุดยามีเยอะเฮียเชื่อจริงๆเพราะว่าผมเคยบวชแล้วผมรู้ว่า
เอาเอาเอา
พระเอาไปไม่ได้ใช้เลย
แค่นี้ก็พอนะ
พระใช้บัตรเติมเงินผมรู้
<laughs> โทรหาใครวะ โทรหาใครวะ
โทรหาโยม
น้ำเนี่ยนะ
โทรหาน้ำแมน
อืม
พระใช้บัตรเติมเงิน
ใคร รู้ได้ไง
โทรหาน้ำแมน
แมนไหนวะ
อยู่ แมนอยู่
พระต้องเลี้ยงพระต้องเลี้ยงแมวเฮีย
นมนมนม เฮ้ยนมนม
นี่มันตีห้าหกโมงนะเว้ย
ยอด
เอาไปอันนี้ดีกว่านะ เพื่อคนที่คุณรัก ตาหมี
นี่ถ่ายหน้าด้วย ขออีกรอบหนึ่ง
นี่ตาหมีเพื่อคนที่คุณรัก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรักพระกัน
แม่ จับข้าว เฮ้ยถ้ายังไม่พูดปิดด้วยเดี๋ยวแบตหมด <laughs> เดี๋ยวซื้อถ่านสำรองไว้เลย เดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น เว้ยเล่นตอนเสียงเงียบๆโคตรฮาเลย
น้ำส้มด้วยดีกว่านะ
เอาอีกแล้ว
เพิ่มวิตามินซีให้พระ
โอ้โหพระอ้วนหมด
แค่นี้พอละ
ก็ขายพระปลอมมาเยอะแล้วทำบุญ
พระดีไม่มีแท้
ซื้อรถบังคับมั้ง ให้พระ
ไม่เอาพระไม่เล่น เชิญเลยครับวันนี้สินค้าเรามีให้เลือกหลายอย่างหลายรายการนะครับ
พี่แอปเปิลตัวนี้มันขายไม่ได้ป้ายมันหายเอาละไม่เป็นไรเอาละ อ่านแล้วป่ะครับ
อ๋อ
เอาครับ
มันเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวอยู่ยอดรวมทำบุญตอนเช้า สองร้อยแปดสิบสองครับสองร้อยแปดสิบสองบาท
สวัสดีครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเฮีย
ไอ้ตรงห้าแยกหอนาฬิกาครับ
คือที่นี่คือค่ำค่ำคืนนี้ที่เขาจะจัดงานรวมสกูตเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในลำปางใช่ไหมครับ
ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือดิครับโอ้โห
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมยิงคำถามได้ไม่ไม่ดีพอเดี๋ยวรบกวนดูอ่าตากล้องแทนดูบรรยากาศรอบๆ
นี่มันดิสนีย์แลนด์มะเนี่ย
โอ้โหท้องฟ้าสดใส คือรายการเราเป็นรายการแรกนะครับที่ได้รับเชิญเข้ามาแล้ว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 เราบล็อกคนไว้ว่าไม่ให้ใครเข้ามาในห้องในในในรายการนี้ได้ คือเป็นส่วนตัวนิดนึง เราขอเทศบาลเขาละ
แต่ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า อย่างเพลงแต่คือนั่งกับรถคันนั้นไหนป้า รถนั้น
ไปนั่งได้นั่งขึ้นมานั่งได้ นู่นนู่น
ไม่นั่งได้ป่ะ
เออนั่งได้
เดี๋ยวมา แม่ ทุกคนที่ไม่ได้มาอาจจะเสียใจนะครับ พอดีวันนี้ทางเทศบาลของจังหวัดลำปางเขาได้ให้เกียรติเราให้เรามานั่งรถชมเมือง โดยใช้กวางของซานตาคลอสมาลากให้เรา ภาพนี้เราจะใช้คำว่าเราสองสามคน ตัดไป เอาเรื่อง เขามีผู้หญิงสวยๆมานั่งคอเคลียร์
ได้อีกแล้ว
โอ้ ย หน้าตาบอกแล้วว่าไม่ใช่คนดี
พูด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 
กระโดดที่กระโดดที่
ผมไม่รู้จะพูด อะไรให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้คุณดูซิว่าหลังผมมันคืออะไรคุณดู แทนแทนแทน นี่คือต้นคริสต์มาสที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เดี๋ยวคืนนี้ต้นคริสต์มาสต้นนี้จะเคลื่อนไหวได้ แล้วผมจะถ่ายให้ดู ให้ให้เห็นท้องฟ้าด้วยสวยๆตั้งมันตั้งตั้ง ตั้งให้มันสูงสูงไงตั้งกล้อง
สูงอีกหน่อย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 
ตั้งกล้องไงตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้
โอ้โหท้องฟ้าฝั่งนู้นดิ ดูภาพดิ
สวยไหมโอ้โห ผมอยู่อเมริกาเลยอ่ะ
ถ้าถ่ายคืนนี้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่
เฮีย
ครับ
ถ้าถ่ายคืนนี้ก็ไม่ได้ภาพอย่างเงี้ยเฮียดูในกล้องเลยเฮียดูในกล้องเลย ไม่ได้ท้องฟ้าอย่างนี้แน่
โอ้โหแล้วพูดพล่อยๆเป็นจริงด้วยเทศบาลนครลำปางคุณดูสิคุณดู สวยปะ
ตอนนี้เราจะเดินทางต่อไปไหนครับ
ไปกินก๋วยจับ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 
โอเค
ผมบอกได้คำเดียวว่ารูปร่างหน้าตาน่ากินมาก แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะอร่อยแต่เดี๋ยวอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกที ตัดไป นี่เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บวันนี้เราได้การสนับสนุนจากเทศบาลตำบล เอ้ยเทศบาลลำปางนะครับ รถตู้คอมพิวเตอร์ เครื่อง สองพันห้า ตอนนี้เรากำลังจะ พาท่านผู้ชม ขับรถไปดูบรรยากาศตอนเช้าประมาณ หกโมงสี่สิบ ของลำปางนะครับ
นี่เรากำลังตามหาใครอยู่ครับ
มาทำบุญที่วัดครับหาหลวงพ่อดีกว่าข้างในเลยครับ
จันเก่งไม่ได้เอาอะไรมาครับ
ดูสิ ผมจะมาลักพระไม่ต้องใช้อะไรเลย เติมทุกเม็ด นี่ด้วย
ซองที่เขาใส่แล้วเนี่ย
ผมให้หมดไปเลย ตามตามไม่นี่
แล้วแต่
แล้วก็รวยกัน แสนเจ็ด ลงลิ้นด้วย
จะได้รู้ว่าเป็นลำเคียงกัน คุณชื่ออะไรบ้างอ่ะ
ชื่อจริงชื่อเล่น
เดี๋ยวผมให้คุณ
ลายมือ คิดขู่
ของเพื่อนๆเนี่ยนะ
อ่าจัดไป สุริยา นั่นแหละจบแล้ว
นายอะไรบ้างอ่ะ คุณชื่ออะไรนะ
ชุมพร
ว้าย อยู่ชลบุรีแต่ชื่อชุมพร อย่างนี้นะ
ชื่อผมเฮียจำไม่ได้ก่อนนะ
ไปศาลนะ
อืม
ศาลตอนไหนวะ
ว้า
ใช่เปล่า ศาลตอนไหนวะ
ว้า
รอลิง
ว้า
แหมชุมพร
โอ้ไพศาล